สวัสดีครับ เปี๊ยก ลำเพลิน Official ครับ สวัสดีพี่น้องยามแลง ตอนนี้ 4 โมงครึ่งโดยประมาณครับ แดดเริ่มอ่อนลงแล้วครับพี่น้อง บรรยากาศภายในงาน พี่ๆ แผนกเวทีเพิ่นเคลื่อนพลเข้าสู่ฐานตั้งแต่บ่าย 3 แล้วครับ ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ด้านเวทีเฮา คลิปนี้พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งครับ ภายในสังกะสี ด้านหลังเวทีของเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่ๆ แดนเซอร์ อาชีพเสริมเพิ่นเด้นี่ครับพี่น้อง ลงลังกางเต็นท์ครับ กำลังจะลงลังลงถุงชุดนะครับ เตรียมพร้อมจับจองกางเต็นท์ให้ศิลปินแน่ครับผม ศิลปินกางเต็นท์เจ้าของแน่ สำหรับพี่ๆ แดนเซอร์ผู้บางคนผู้นั่งเต็นท์นะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆ 4 โมงครึ่งครับพี่น้อง บ่แม่นว่าฟ้าครึ้มเด้ครับ บ่แม่นฟ้าครึ้มเด้ครับ เป็นนำกล้องครับผม ในกล้องอยากมืดแน่ครับ ถ้าแม่นอยู่หน้างานอีหลี เบิ่งตาเปล่าบ่ครึ้มครับ แดดกำลังอ่อนๆ พอดีครับ 4 โมงกว่า สิไปหา 5 โมง ร้านค้าร้านขายครับ เริ่มยับย้ายเข้ามาภายในบริเวณงานแล้วครับตอนนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ประมาณ 10 ร้านนะครับ แนมไปข้างหน้าก็จะเป็นเวทีกลางครับพี่น้อง <coughs> ตอนนี้เฮายืนอยู่หน้าเวทีครับ เชิญชวนพี่น้องมารับชมครับ ผลงานการแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ วันนี้ไฮดรอลิกใช้ได้แล้วนะครับ ลิฟต์ใช้ได้แล้วเด้อพี่น้อง หลังจากเมื่อคืนนี้เล่นอยู่พระประแดงอาเขตนะครับ ลงลิฟต์บ่ได้นะครับพี่น้อง เลยบ่ได้ใช้ วันนี้ลงทั้งสามตัวเลยนะครับ เหมือนปกติที่เคยใช้มานะครับ ที่มื้อวานนะครับ ใช้บ่ได้เนื่องจากบ่สามารถจะลงลิฟต์ได้นะครับ เอา เริ่มมีสาดมาย่องมาแยงแล้วพี่น้อง สามสี่ผืนนะครับ <coughs> นี่ล่ะพี่น้อง คันเหลืองๆ นี่แหละครับ รถขนลิฟต์ รถอุปกรณ์การแสดง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องนะครับ เป็นกำลังใจให้เปียกถ่ายคลิปต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ